หน่วยที่ สามจุดเจ็ด การเลือกพื้นที่การทำงานด้วย Magnetic Lasso Tool Magnetic Lasso Tool คือเครื่องมือการเลือกแบบอิสระ โดยเลือกพื้นที่ขอบเขตการทำงานบริเวณที่มีจุดตัดกันของสีในภาพ มีลักษณะคล้ายแม่เหล็ก โดยจะดูดเข้าหาตำแหน่งขอบสีที่เลือกไว้ ดังนั้น เครื่องมือการเลือกแบบนี้จึงไม่เหมาะกับภาพที่มีสีใกล้เคียงกันมาก เพราะขอบเขตการเลือกพื้นที่ที่ได้จะไม่สามารถกำหนดได้ตามความต้องการ การเลือกพื้นที่การทำงานด้วย Magnetic Lasso Tool มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง คลิกเมนูไฟล์ จากนั้นไปที่ Open เลือกเปิดไฟล์ที่ต้องการ สอง คลิก Magnetic Lasso Tool จาก Toolbox สาม คลิกเมาส์ที่ค้างไว้ที่จุดเริ่มต้น สี่ ค่อยๆเลื่อนเมาส์แล้วคลิกจุดต่อไป ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง ห้า ปล่อยเมาส์ แล้วสังเกตขอบเขตการเลือกที่ได้